เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เกษตรกรชาวอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังเลี้ยงกอบและหอยเชอรี่สีทองเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ เนื่องจากหอยเชอรี่สีทองเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่ตลาดมีความนิยมบริโภคเพิ่มขึ้น นายนนพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวมอบไม้หายนางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพร้อมด้วยนายจารุกิจน่านชาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ่อเลี้ยงกอบหอยเชอรี่สีทองของนายยุรนันท์จรบันทิตหรือพี่ยิมเกษตรกรหมู่ที่ 6 ตำบลโพรงจระเข้อำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังซึ่งได้เลี้ยงกอบจำนวน2บ่อประมาณ 1,500 ตัวจำหน่ายกิโลกรัมละ100 บาทพร้อมประกอบอาหารกิโลกรัมละ120 บาทหอยเชอรี่สีทองกิโลกรัมละ180 บาทซึ่งเกษตรกรรายดังกล่าวมีการขยายพันธุ์หอยเชอรี่สีทองโดยตนเองเพราะการเลี้ยงหอยเชอรี่สามารถเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรสูงอีกอาชีพหนึ่งเพราะหอยเชอรี่สีทองเริ่มเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่ตลาดมีความนิยมบริโภคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมีโปรตีนสูงผู้สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทองได้ที่ โทรศัพท์ 085687066 วินีนาถ สุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน